สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศี เมถุน หรือชาวราศี เมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปท่านชาวราศี เมถุนในช่วงเดือนนี้ ท่านจะทำอะไรที่เกี่ยวกับคนและการทำพันธสัญญาใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน และการที่ท่านจะใช้สิทธิ์ใดๆ ในการที่จะนำตัวท่านเองเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอื่นใดที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ หรือเป็นความลับ หรือการทำธุรกรรมที่แอบแฝง ซึ่งมันจะมีผลด้านลบมากกว่าด้านบวก ไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้กระทำและเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายใดๆเลยจุดจบมันจะได้ไม่เท่าเสีย อาทิเช่น เสียชื่อเสียง เครดิต เสียความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ดังคำที่ว่า เวลาดีต่อกันก็อวยพรอวยชัย แต่เมื่อเวลาผลประโยชน์ขัดกัน มันก็บรรลัยกันไปข้างหนึ่ง กรณีอย่างนี้มีให้เห็นอยู่ทั่วไป ฉะนั้นท่านชาวราศี เมถุนก็พึงสังวรใจให้มาก เพราะท้องฟ้ามันไม่สวยในทุกวันหรอกโบราณเขาถึงมีคำเตือนสติว่าสิ่งที่ไม่ควรประมาทก็คือช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรักพินิจพิจารณาเองนะครับ ประมาณนี้ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำท่านจะมีเรื่องยุ่งยากใจไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือการลงความเห็นงานบางอย่างมันฝืนใจฝืนมโนธรรมมากพอสมควร และงานบางอย่างมันก็จำเป็นจำใจต้องไหลตามน้ำหรือเป็นงานที่โดนบีบบังคับไม่ว่าจะด้วยกฎระเบียบหรือผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าก็เป็นได้แต่ก็บอกได้เลยว่ามันลำบากใจจริงๆสำหรับเจ้าของกิจการงานอิสระอาจจะมีบางออเดอร์ของลูกค้าบางคนที่อาจจะมีการขอให้ลดต้นทุนลดราคาไม่ว่าจะด้วยข้อต่อรองใดๆอาทิเช่นลดปริมาณลดคุณภาพลดยอดการผลิตต่างๆนานาที่จะเสนอเงื่อนไขเข้ามาอันนี้ท่านก็ต้องไตร่ตรองเอาว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำอาจจะต้องมีรายจ่ายจิปาถะอย่างเช่นการใส่ซองไปช่วยงานต่างๆของเพื่อนฝูงคนรู้จักงานสังคมแต่ถ้าท่านใดมีช่องทางทำมาหากินหลายๆช่องทางท่านก็จะมีรายได้ในส่วนพิเศษนี้เข้ามามากพอสมควรส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระถ้าท่านได้เปิดตลาดใหม่ๆมีการกระจายสินค้าหรือบริการในส่วนนี้ก็จะสามารถสร้างรายได้สร้างผลกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองช่วงเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดได้รับรู้ข่าวสารข่าวลือใดๆเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองของท่านก็โปรดใช้สติและใจเย็นๆเพราะมันอาจจะเป็นแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือเสียงจุกจกตุ๊กแกเท่านั้นปล่อยผ่านไปก่อนเวลาเท่านั้นจะให้คำตอบที่ดีที่สุดส่วนคนโสดก็พึงระวังคนที่จะเข้ามาตีสนิทมาสร้างความสัมพันธ์กับท่านส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนมีพันธะมีเจ้าของหรือมีการปิดบังซ่อนเร้นความจริงบางอย่างที่ท่านอาจจะรับไม่ได้ในด้านสุขภาพท่านที่สูงวัยระวังจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบฉุกเฉินกระทันหันอันเนื่องมาจากต้นเหตุจากโรคเก่าโรคเรื้อรังอาทิเช่นบางท่านที่เคยผ่าตัดในเรื่องหัวใจหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวกับเบาหวานน้ำตาลขึ้นเยอะประมาณนี้ส่วนคนหนุ่มสาวก็จะเป็นเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนระบบขับถ่ายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการย่อยของท่านนะครับคำพยากรณ์เสริมทั่วไปท่านชาวราศีเมถุนท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ท่านจะทำอะไรๆก็แล้วแต่ที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของกฎหมายและศีลธรรมเมื่อทำความผิดสำเร็จแล้วผลที่ตามมาก็คือการสูญเสียอิสรภาพและชื่อเสียงของท่านนะครับท่านชาวราศีเมถุนท่านใดที่เกิดวันจันทร์และหลายท่านก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีถ้ามีอาการอะไรๆที่มันส่งสัญญาณมาก็อย่าละเลยนิ่งนอนใจเพราะมันจะแก้ไขไม่ทันการท่านชาวราศีเมถุนท่านใดที่เกิดวันอังคารการทำงานไม่ใช่แค่จะมีความขยันหรือบุกตะลุยอย่างเดียวท่านต้องมีสติปัญญาบวกเข้าไปด้วยเพราะงานบางอย่างมันต้องอาศัยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญชำนาญงานมันถึงจะสำเร็จท่านชาวราศีเมถุนท่านใดที่เกิดวันพุธท่านที่ทำงานในด้านเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับคดีความถ้าเป็นทางคดีแพ่งก็พอจะหาทางแก้ได้แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับคดีอาญาอันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าหนักเอาเรื่องเลยทีเดียวท่านชาวราศีเมถุนท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านจะทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ขอให้ทำอย่างโปร่งใส อย่าได้มีเล่ห์เพทุบาย เล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น การหลบเลี่ยงภาษี การแจ้งทรัพย์สินอันเป็นเท็จ หรือการได้รับผลประโยชน์อันมิชอบต่างๆ เมื่อถึงคราวที่ดวงชะตาท่านตก ท่านก็จะได้รับผลเสียอย่างเต็มที่เช่นกัน ท่านชาวราศี เมถุนท่านใดที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่มีคู่รักคู่ครอง ก็เอาใจใส่ทำความเข้าใจกันให้ดี อย่าสร้างเรื่องกดดันแก่กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของใครของมันแล้ว รวมทั้งสถานภาพทางด้านสังคม เพราะจะทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจ อาจจะนำไปสู่การแตกแยกกันได้ ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะครับ ก็อย่าสร้างบรรยากาศร้อนๆในใจต่อกันเลย ท่านชาวราศี เมถุนท่านใดที่เกิดวันเสาร์ หลายๆท่านอาจจะได้ไปสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บางท่านอาจจะฝันดีฝันแม่น มีโชคลาภ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เพื่อนต่างชาติ หรือเจอเพื่อนที่จากไกลไปนานและกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ